สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๋มก็ไปเก็บแอปเปิลหลังบ้านนะคะ ซึ่งยังตกค้างอยู่อีกเยอะนะคะ วันนี้พี่จิ๋มจะเอาแอปเปิลมาแปรรูปค่ะ เพื่อจะได้ทานตอนหน้าหนาวนะคะ และตามพี่จิ๋มมาดูว่าพี่จิ๋มจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๋มก็จะเก็บแอปเปิลหลังบ้านนะคะ เพื่อเอามาแปรรูปค่ะ ได้เก็บไว้ใช้ เก็บไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ พี่ก็กะว่าจะผ่าเอามาทำเป็นถุงเป็นถุงนะคะ เก็บใส่ห้องฟรีซไว้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จิ๋มจะทำยังไง จะเก็บใส่ฟรีซยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ พี่จิ๋มจะแยกแอปเปิลออกมาเป็น2ชุดนะคะ ชุดสีเขียวพี่จิ๋มจะเอาไว้ทำเป็นแกงส้มค่ะ นะคะ แกงส้มแอปเปิลอร่อยมากๆนะคะ ลองดู แล้วก็ ลูกแดงๆนะคะ พี่ก็จะผ่าใส่ฟรีซไว้เอาไปทำแอปเปิลพายค่ะ ลูกสีเขียวเราก็ผ่าเป็นแบบนี้เป็นลูกเต๋านะคะ เอาเม็ดออกค่ะ ผ่าแบบนี้เลยแล้วก็เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อย่าเอาเปลือกออกค่ะ เพราะถ้าเอาเปลือกออกมันจะเละนะคะ เวลาเอาไปแกงก็พอเดือดแล้วก็ยกได้เลยค่ะ นี่นะคะหั่นไว้อย่างนี้ เมื่อหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาไปล้างเลยค่ะ อันนี้พี่จิ๋มเอาเกียมไว้เพื่อจะเอาไว้แกงส้มนะคะ เรายังมี อีกส่วนนึงนะที่พี่จะเก็บแล้วก็ผ่าเปลือกเอาไว้เพื่อจะทำแอปเปิลพายค่ะ เพื่อไม่ให้ของมันเสียนะคะ แอปเปิลที่ประเทศสวีเดนนะคะ ตอนหน้าซัมเมอร์นะคะแอปเปิลจะเยอะมากๆค่ะ แต่คนที่นี้นะคะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยเอาไปทานกันนะคะ ให้ตกหล่นเยอะมากๆ พี่เสียดายนะคะก็ของตัวเองก็เยอะอยู่ก็เอามาแปรรูปเพื่ออาจจะได้ไม่ต้องไปซื้อของคนอื่นเขานะคะ แอปเปิล ที่พี่แกะตัวนี้นะคะ พี่จะเอามาเก็บเอาไว้เป็นแอปเปิลพายนะคะแอปเปิลพายคือต้องปอกเปลือกออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปในห้อง freeze ของเรานะคะ เดี๋ยวพี่จิมจะพาไปเรามีห้อง ตู้เย็นอยู่ห้องใต้ดินนะคะ เดี๋ยวเราแกะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จิ๋มก็พาไปว่าเอาไปเก็บยังไงนะคะ หลังจากที่เราผ่าแอปเปิลนะคะ นี่อันนี้แอปเปิลจะเอามาทำแอปเปิลพายนะคะ เดี๋ยวเราก็คัดอันไหนไม่สวยเราก็ตัดออกนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็มา ใส่ ตะแกรงไว้นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จึงต้องผ่า ตอนนี้พี่จิ๋มก็หั่นลูกแอปเปิลออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะเพื่อจะพาไปใส่ถุงที่จะไว้ค่ะ นี่นะคะถ้าเรามีของที่บ้านเยอะๆนะคะเราเอามาแปรรูปได้นะคะแล้วเราก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ทานได้ตลอดทั้งปีได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาถุงออกมานะคะ ถุงต้องติดอย่างนี้เลยนะคะ เป็นถุงแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีถุงที่ ดูดด้วยสุญญากาศก็ยิ่งดีนะคะ เราก็เอาแอปเปิลใส่ให้เต็มถุงเลยค่ะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็นำแอปเปิลที่จะทำแอปเปิลพายนะคะก็ แพ็คใส่ถุงไว้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเขียนนะคะว่านี่เราจะเอาไปทำอะไรนะคะ อันนี้เราจะพาไปทำอะไรแอปเปิลอันนี้นะคะแล้วอันนี้พี่จิ๋มก็จะมีแอปเปิลที่เอาไว้สำหรับแกงส้มนะคะ แอปเปิลเขียวนะคะเอาผสมกันค่ะ ไปดูกันนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มก็ แพ็ค ลูกแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันข้างบนนี้ก็เป็นเอาไว้ทำแอปเปิลพายนะคะของหวานค่ะส่วนอันข้างล่างนี้พี่จิ๋มก็ตัดโดยไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ แพ็คไว้เอาไว้สำหรับแกงส้มค่ะแล้วเรามาเขียนเลยนะคะว่าลูกแอปเปิลเนี่ย กล่องนี้คือทำอะไร แกงส้ม แอปเปิลสำหรับแกงส้มนะคะเราก็เขียนเลยค่ะ เราก็เขียนตามนี้เลยนะคะกรอกไปทุกอันทุกอันแล้วตามพี่จิ๋มไปดูว่าพี่จิ๋มพาไปใส่ตู้ฟรีซยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปไว้ที่ห้องใต้ดินค่ะ ถ้าเสร็จแล้วตามพี่จิ๋มไปที่ห้องฟรีซใต้ดินได้เลยค่ะ นี่คือห้องใต้ดินนะคะ คือมีตู้ใต้ดินอยู่หนึ่งตู้นะคะเราพาไปดู อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะใต้ดินค่ะ นี่ค่ะ เราก็พาไปใส่ตู้ฟรีซได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ได้แอปเปิล เก็บไว้ทานตอนหน้าหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเอาไปทำดูกันที่บ้านได้นะคะ เราเอาไปใส่ฟรีซได้ค่ะ เรามีผลไม้เยอะในเมืองไทยนะคะ เราก็สามารถเอามาแปรรูปกินได้ทั้งปีได้ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะคะ นี่ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วพบกับคลิปต่อไปนะคะ ติดตามว่าพี่จิ๋ม ทำอะไรบ้าง ไปทำอะไรทานกันไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ